สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านคอมเมนต์เวียดนามนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแฟนๆเวียดนามพวกเขาก็หวังใช้ทีมชาติไทยนะครับเป็นโมเดลในการก้าวตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบวิธีการเล่น การส่งผู้เล่นไปยังต่างประเทศนะครับ ตอนนี้เวียดนามบอกได้เลยว่าพวกเขากะใช้ไทยได้เลยครับ เป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบนะครับ ซึ่งจริงๆก็ทำมากันตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงครับที่ตามทีมชาติไทยทันนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ดีๆของแฟนเวียดนามก็มีเยอะเหมือนกันครับในการให้กำลังใจในการส่งกำลังใจนะครับ หลังทางเพจของเขาเนี่ยมีการโพสต์ภาพนะครับอัชราพรคงยศหนูเพียวของเราเนี่ยร้องไห้นะครับแฟนๆเวียดนามก็เข้ามาให้กำลังใจนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่า Oaker เข้าไปอ่านเนี่ยก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักของแฟนๆอาเซียนของเราเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแฟนเวียดนามเนี่ยแน่นอนแหละว่าก่อนเกมพวกเขาอาจจะเอิดว่าอยากชนะทีมชาติไทยอะไรแบบนี้ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลโดยส่วนตัวแล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโอ๊คก็มองว่าแฟนเวียดนามหลายๆคนเขาก็น่ารักนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยเหมือนกัน และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรบริโอเกอร์นำมาฝากเพื่อนๆแล้วครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยตอนนี้ก็คว้าเหรียญทองแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานนี้เนาะและอย่างที่พวกเราทราบกันครับว่าคนที่ได้ที่หนึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นทีมชาติจีนนั่นเองนะครับที่สองก็เป็นญี่ปุ่นที่สามเป็นทีมชาติไทยและที่สี่เป็นทีมชาติเวียดนามนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นไปตามคาดเป็นไปตามเป้าเลยครับโอ๊คมองว่าทีมชาติไทยของเราอย่างน้อยก็คว้าเหรียญมาได้ซึ่งถ้ามองตามมาตรฐานวิธีการเล่นแล้วเนี่ยไม่น่าเกลียดไม่ขี้เหร่เลยเพื่อนๆแพ้ญี่ปุ่นกับแพ้จีนส่วนที่เหลือเราก็ชนะหมดโอ๊คว่าก็เป็นไปตามมาตรฐานนะครับส่วนอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วจีนมาชุดเต็มญี่ปุ่นอาจจะมาชุดไม่เต็มนะครับจีนเล่นในบ้านด้วยก็สามารถคว้าแชมป์ไปได้ก็ไม่ได้มีอะไรที่พลิกโผนะครับสำหรับเอเชียนเกมในครั้งนี้ทุกทีมก็ถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานของตัวเองนะครับทีนี้ครับเรามาดูคอมเมนต์ของเวียดนามกันสักนิดนึงครับแน่นอนอยู่แล้วครับว่าพวกเขาเนี่ยก็มองเราเป็นไอดอลอยู่ตลอดนะในการที่จะดำเนินรอยตามวอลเลย์บอลของเขาเนี่ยอย่างเมื่อวานที่เจอกันนะครับไทยเวียดนามเนี่ยจะเห็นว่าบางลูกเนี่ยโอ้โหถอดแบบฉบับไทยกันมาเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งวอลเลย์บอลเวียดนามครับพวกเขาก็จะเดินรอยตามเราอยู่แล้วต้องบอกกันอย่างนี้บอกกันตรงๆเลยไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นรวมถึงพวกเขาก็อยากจะส่งผู้เล่นเนี่ยไปยังลีกต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับแล้วนี่ครับโอ๊คไปดูในกลุ่มของพวกเขามานะครับพวกเขาก็มีการสรุปนะครับนักวอลเลย์บอลของไทยเนี่ยว่าใครจะได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศบ้างนะครับซึ่งก็จะมีอัชราพรคงยศไปเล่น เอ็น เอ ซี Red Rocket นะครับบุ๋มบิ๋มไปเล่นฮิเมจิบีมไปเล่นคุโรเบะนะครับเตยอยู่โตโยต้าออโต้บอดี้ไก่อยู่ทางด้านของโทเรนะครับพิซามิสึก็จะได้ทางด้านของชิตาพรไปร่วมทีมส่วนแนนอยู่ฮิตาชินะครับส่วนอีกสามคนนะครับก็ไปเล่นในลีกเกาหลีใต้นะครับกัปตันผู้ไป ไอ บี เค นะครับแล้วก็น้องมดวิภาวีของเราไปซูวอนฮุนได และทางด้านของโมเมนะครับไปโคเรียเอ็กซ์เพรสนะครับแล้วก็มีเจเจที่ไปเล่นในลีกอเมริกาด้วยนะครับและด้วยหัวข้อตรงนี้ครับจึงทำให้มีคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามนะครับมาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเกี่ยวกับประเด็นนี้ที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยส่งนักกีฬาไปยังลีกต่างประเทศซึ่งถ้าจะให้นับคร่าวๆตอนนี้นะครับก็สิบเอ็ดคนแล้วนะแล้วก็มีข่าวอีกนะครับว่าเราจะส่งไปเพิ่มอีกนี่ยังไม่รวมน้องวุ้นยังไม่รวมใบเตยนะที่ไปเล่นในลีกเวียดนามซึ่งเอาจริงๆนะครับโอ๊ครู้สึกว่า อาจจะมีแต่แต่สิบห้าคนหรือเปล่า ซึ่งเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับอ่ะทีนี้ไปดูกันสักนิดนึงครับว่าแฟนๆเวียดนามพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าอัชราพรคงยศเนี่ยเป็นหัวเสาที่เก่งที่สุดในความคิดของฉันนะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าแน่นอนว่าคนไทยเนี่ยมีศักยภาพมากๆในการออกไปเล่นต่างประเทศเวียดนามเนี่ยถ้าจะอยากไปพวกเราต้องสร้างพื้นฐานให้ดีพวกเราต้องมีทักษะที่ดีมีเทคนิคที่ดีพวกเราต้องทำให้ได้ในการไปเล่นลีกต่างประเทศและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่สโมสรของเวียดนามนะว่าพวกเขาเนี่ยจะส่งนักกีฬาไปยังลีกต่างประเทศหรือไม่เพราะว่านักกีฬาของเราเนี่ยต่างเป็นตัวหลักให้กับสโมสรในบ้านเราฉันรู้สึกว่าถ้าเราส่งไปยังลีกต่างประเทศแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะสามารถทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนแต่ฉันก็ได้ยินว่าทูรินเนี่ยกำลังจะไปประเทศไทยนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า โฟร์ ที ได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นก็จริงแต่ว่าไปเล่นในตำแหน่ง เอ็ม บี แต่พอมาเล่นกับเราเนี่ยเล่นในตำแหน่งหัวเสามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าลีกญี่ปุ่นเนี่ยพวกเราต้องเล่นแบบไหนนะถึงจะได้ไป และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไปเกาหลีสิเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสโมสรพวกเขาให้เงินเยอะนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีคนมาตอบนะครับบอกว่าไปเกาหลีเนี่ยลำบากนะการรับสมัครของพวกเขาเนี่ยต้องมีการคัดเลือกโดยทีมต่างๆเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เต็มที่และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวก็มีไปเพิ่มอีกสองคนนะของทีมชาติไทยเนี่ยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาพูดประมาณว่า โฟร์ ที เนี่ยแบกทีมพวกเราอยู่ตลอดเลยอะไรประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทีมชาติไทยเนี่ยถึงเก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีนักกีฬาที่ไปเล่นยังลีกต่างประเทศเยอะแยะมากมายผิดกับพวกเราที่เล่นอยู่เพียงแค่ภายในประเทศเมื่อเทียบศักยภาพกันแล้วมันชัดเจนเลยว่าทีมชาติไทยไปไหนต่อไหนแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าต้องเป็นเทคนิคระดับไหนถึงจะได้รับการต้อนรับจากลีกต่างประเทศและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนชาวเวียดนามครับที่เขามีมุมมองเกี่ยวกับนะครับนักกีฬาของไทยที่ส่งไปเล่นในลีกต่างประเทศนะครับซึ่งถ้าให้โอ๊กอ่านใจพวกเขานะพวกเขาก็อยากจะส่งนักกีฬาไปเล่นในลีกต่างประเทศเช่นเดียวกันเลยครับถามว่านักกีฬาเวียดนามเนี่ยมีดีพอที่จะไปเล่นไหมในมุมโอ๊กเนี่ย โฟร์ ที เนี่ยได้ไปเล่นอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว โฟร์ ที ระดับเอเชียแต่คนอื่นๆโอ๊กมองว่าพวกเขาต้องเริ่มไต่ระดับไปนะครับจากการที่มาเล่นที่ประเทศไทยก่อนก็ได้แล้วก็ไต่ระดับไปเกาหลีไต่ระดับไปญี่ปุ่นนะครับในคนอื่นๆเนาะแต่ถ้าจะให้มองกันจริงๆแล้วเนี่ยณตอนนี้ถ้าจะข้ามไปเล่นในลีกญี่ปุ่นเลยเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับสำหรับนักกีฬาของเวียดนามเพราะว่าพูดกันตรงๆเมื่อวานเนี้ยถ้าไม่ใช่ โฟร์ ที นะนักกีฬาเวียดนามก็ไม่มีคนไหนที่จะสามารถทำอะไรทีมชาติไทยได้มากเลยโอเคแหละมีการตีลงบ้างมีอะไรบ้างแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะทำลายแนวรับของทีมชาติไทยได้เลยมีแค่ โฟร์ ที คนเดียวนั้นแหละที่สร้างความปั่นป่วนให้กับทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าพอ โฟร์ ที โดนปิดเวียดนามก็จบเลยหลายๆคนนะครับของเวียดนามที่มีแววแต่โอก็มองว่ายังไม่ถึงลีกญี่ปุ่นอย่างแน่นอน อกว่าเป็นไปตาม step ก่อนมาเล่นที่ไทยก่อนก็ได้นะครับแล้วปีหน้าก็ลองส่ง draft ไปให้เกาหลีเขา draft ดูว่าจะเอาไหมอะไรแบบเนี้ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผู้เล่นอย่างอินโดนีเซียอะไรแบบนี้เกาหลีก็ draft ไปเพราะฉะนั้นผู้เล่นจากเวียดนามก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่เกาหลีก็จะ draft ไปเหมือนกันแต่ว่าพวกเขาก็ต้องส่งรายชื่อไปนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้พวกเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยเล่นที่บ้านพวกเขาก็ได้เงินแล้วอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้ไปลีกต่างประเทศหรืออาจจะเป็นเงื่อนไขของทางสโมสรที่มีต่อนักกีฬาเวียดนามหรือเปล่าวันนี้ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ให้อกมองไปเนี่ยตาม step มาที่ไทยไปเกาหลีและอาจจะไปญี่ปุ่นแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้ครับสำหรับเวียดนามแต่เราก็ไม่รู้โครงสร้างภายในเหมือนกันว่าพวกเขาจะปล่อยนักกีฬาไปประมาณไหนมันอาจจะไม่ง่ายเหมือนทีมชาติไทยหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะเพราะก็ต้องยอมรับกันว่าระบบโครงสร้างภายในแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะครับและอย่างหนึ่งครับนักกีฬาเวียดนามเนี่ยจะได้รับการยอมรับเหมือนนักกีฬาไทยหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะเพราะว่านักกีฬาไทยของเราเนี่ยโอ้โหคือไปเล่นกันมาตั้งแต่ยุคเจ็ดเซียนนะเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกการันตีเรียบร้อยแล้วว่านักกีฬาไทยมีประสิทธิภาพมีคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็เป็นสิ่งที่เวียดนามจะต้องไปวางแผนแล้วกันนะครับโอ๊คเชื่อว่าถ้าพวกเขายังเล่นอยู่ภายในประเทศนะการที่จะขึ้นมาล้มทีมชาติไทยในเร็วๆเนี้ยโอ๊คว่ามันก็เป็นอะไรที่ยากอยู่นะครับอ่าอ่ะทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ฮิวใจกันสักนิดนึงครับนะครับเพจเวียดนามครับเขาได้ลงภาพนะครับอัชราพรคงยศนะหลังจบเกมที่ทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้นะครับและก็แน่นอนครับบรรดานักกีฬาของเราก็ร้องไห้ออกมาเลยนะครับในหลายๆคนนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยนำภาพของอัชราพรคงยศมานะครับและแน่นอนครับคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจมากๆนะโอ้ก็รู้สึกว่าเออพอได้อ่านคอมเมนต์แบบนี้ของเวียดนามก็ยอมรับเลยว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะมีเอิดไปบ้างอาจจะมีแบบหวังในการได้เหรียญบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกแต่พอมาดูคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจกันจริงๆพวกเขาก็น่ารักเหมือนกันนะครับเพื่อนๆอ่ะและคอมเมนต์ต่างๆจะเป็นอย่างไรเราไปเริ่มกันเลยครับไปเริ่มนี้คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าเหรียญทองแดงเนี่ยเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยควรจะได้รับแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอัชราพรคงยศผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆนะเขาโดนแรงกดดันมากมายแต่สุดท้ายเขาก็สามารถเอาชนะจิตใจของตัวเองไปได้โชคดีที่วันนี้ทีมชาติไทยมีอัชราพรคงยศแฟนๆร้องไห้กันทั้งสนามนักกีฬาร้องไห้กันทั้งสนามมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยอะไรประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเศร้าใจจังที่เราแพ้แต่ก็ยินดีด้วยนะทีมชาติไทยเก่งจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ารักอัชราพรคงยศตลอดไปถึงอยากจะให้เวียดนามชนะก็จริงแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยก็สุดยอดมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าดูทีไรมันสะเทือนใจตลอดเป็นสิ่งที่นักกีฬาของทีมชาติไทยเนี่ยควรจะได้รับมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอัชราพรเป็นที่รักของทุกคนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสิ่งนี้มันยุติธรรมมากๆแต่เวียดนามก็เก่งมากนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยได้เหรียญทองแดงอย่างมีความสุข และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเก่งมากๆคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยไม่ชนะไทยมานานแล้วแต่สิ่งที่ทีมชาติไทยแสดงให้เห็นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับประมาณว่าเวียดนามก็พัฒนาต่อไปพวกคุณก็พัฒนาได้ดีแล้วเหมือนกันนะประมาณนี้นะครับโอ๊คสรุปให้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าชราพรคงยศเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งและแข็งแรงมากๆและก็น่ารักมากๆด้วยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีมาตั้งแต่ซีเกมจนตอนนี้พวกเขาก็ยังรักษามาตรฐานของตัวเองได้สู้ให้เต็มที่นะพักผ่อนให้เยอะแล้วกลับไปลุยให้กับสโมสร และและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆในปีนี้ทั้งการได้แชมป์ซีเกมได้แชมป์ซีวีลีกสองเวทีทำผลงานได้ดีในการคัดโอลิมปิกรวมถึงได้แชมป์เอเชียด้วยมันจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเวียดนามถึงไล่พวกเขาไม่ทันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาพูดประมาณว่าทีมชาติไทยเนี่ยทำให้เวียดนามเจ็บใจนะแต่แปลกใจมากๆที่พวกเราเนี่ยก็รักพิมพิชยากับอัชราพรนะประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอัชราพรคือไอดอลของฉันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือสิ่งที่ควรจะได้รับเวียดนามเนี่ยก็เล่นดีนะแต่ว่าทีมชาติไทยทำได้ดีกว่าจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเวียดนามพัฒนาขึ้นมากแต่ทีมชาติไทยก็ยังคงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าสุดยอดมากๆอัชราพรคงยศเสร็จจากนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่นะประมาณนี้นะครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาก็มีทั้งให้กำลังใจแล้วก็ยกทีมชาติไทยของเราเป็นแบบอย่างนะครับก็เอาจริงๆคอมเมนต์น่ารักน่ารักก็เยอะนะส่วนคอมเมนต์ที่พวกเขาอยากจะตั้งเป้าหมายในการชนะอาจจะพูดเว่อร์ๆอะไรไปเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ซึ่งก็แน่นอนเพื่อนๆเขามาชิงกับไทยที่สามพวกเขาก็หวังที่จะได้เหรียญเป็นธรรมดาอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอจบเกมเนาะก็คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์โอ๊กว่าก็ดูน่ารักแล้วก็ดูให้กำลังใจสาวไทยดีนะครับนะซึ่งตรงนี้โอ๊กก็ต้องขอขอบคุณสาวๆทีมชาติไทยมากๆเลยนะครับที่สร้างความสุขให้พวกเรามาทั้งปีเลยนะครับตั้งแต่เล่นสโมสรและจนมาถึงสร้างชื่อเสียงให้กับการเล่นทีมชาตินะครับต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่หนักสำหรับสาวๆไทยจริงๆครับซีเกม ซี วี ลีก วี เอ็น แอล ชิงแชมป์เอเชียคัดโอลิมปิกเอเชียนเกมเพื่อนๆโอ้โหเยอะมากจริงๆนะครับทัวร์นาเมนต์ในปีนี้แต่ก็ต้องบอกว่าสาวๆสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างสวยหรูสวยสดงดงามเลยแหละนะครับหลังจากนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ไปลุยให้กับสโมสรครับและพวกเรานะครับจะขอเป็นกำลังใจนะครับช่วยเชียร์ช่วย support สาวไทยกันต่อไปส่วนในทัวร์นาเมนต์ทีมชาติเราก็จะร่วมเชียร์กันเหมือนเดิมและไม่ว่านะครับสาวๆจะไปเล่นที่ไหนเกาหลีญี่ปุ่นหรืออาจจะมีลีกอื่นอะไรอย่างนี้เราก็จะตามไปเชียร์อย่างแน่นอนนะครับรวมถึงโกเกอร์ก็จะทำคลิปหลังเกมสรุปหลังเกมแล้วแล้วโกเกอร์ก็จะมาไลฟ์สดเหมือนเดิมนี่แหละครับเพื่อนๆยังไงก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับเรามาเชียร์สาวไทยด้วยกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครยังไม่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งสามารถกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ